สิ่งนั้นชัดขึ้น ถูกต้องขึ้น บางเตื้อคนเฮาเสียงออกตังปากก็มี เสียงออกตังนาสิกคือหูดังก็มี อย่างสัมมาสัมพุทโธเนี่ย บางคนเปิ้นเอาออกหูดัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ย ภควาเนี่ย สัมมาสัมพุทโธเป็นสัมพุทโธไปเหีย อย่างโฆษกสถานี วิทย์โทรทัศน์ ฟังเตอะฟังทีๆเตอะมันอู้ เลข8นี่มันเป็นเลขปาด เลข8เป็นเลขปาด 2548 เนี่ย <laughs> มันออกหูดังบุก็มี บางบ้านเลข5ก็เป็นเลขแห่ไปเหีย เปิ้นว่าหาว่านะ บางบ้านก็ออกเป็นแห่แว่นะ เนี่ยแห่แว่ หมู่นี้เป็นต้น เฮาบ่เข้าใจชัดไอ้ยังเป็นแห่แว่ ฟังแล้วเป็นว่าหาว่า หมู่นี้เป็นต้น ผู้ฟัง ที่ยังไม่เคยฟัง ไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด ข้อที่สามบรรเทาความสงสัย ที่เฮาสงสัยมาก่อน ว่าอันนั้นเป็นจะได้หาปิกมาถามแถม ได้ยินเปิ้นเต้แถมโอ้เข้าใจแล้ว บรรเทาความสงสัย แต่ก่อนเฮาได้ยินไปแถมยัง บัดเดี๋ยวนี้ความจริงมันเป็นไปแถมยัง ความแท้มันเป็นไปแถมยัง แล้วก็ ทำความหันให้ถูก แต่ก่อนเฮาเข้าใจผิด ที่เปิ้นว่าฟังกำธรรมกินพริกดำกับข้าว ฟังกำขี้เหล้ากินจีลาบหนึ่งวัน แต่มาฟังตุ๊เจ้าเปิ้นเทศนี่บ่ใจ บ่ได้สอนให้กินพริกดำ อยากกินหยังก็กินได้ บ่ใจอย่างกำเขาว่า อันนี้เรียกว่า กระตุ้นบรรเทา ความสงสัย ให้หายสงสัย ข้อสุดท้ายเรียกว่า ทำความหันให้ถูก ให้แม่นให้ถูกต้อง ดังธรรมมหาวิบากธรรมมาลัยโพธิ์อย่างนู้นเนี่ย คนบ่เข้าใจก็คิดไปทำอย่าง มีตะกอนมีคนอยู่ต่ำในเวียงเนี่ย บัดเดี๋ยวนี้ถ้าจะตายละเขียนหนังสือไว้เมิน ว่าธรรมมูลนิพพานเนี่ย สอนคนให้ผิด เพียงแต่เอาธรรมไปตาน เยอะฮือป้อฮือแม่ ของนางเอ้ยกับนางอีขึ้นสวรรค์ได้ อันนี้คือเข้าใจผิด จิตบ่ผ่องใส ความจริงเปิ้นว่า สองผัวเมียป้อแม่แห่งเจ้านะ บ่ฮักษาศีลหัวผิดศีล บ่ปฏิบัติธรรมหัวผิดธรรม สร้างแต่บาปแต่กรรม มีเข้าของเงินคำนักหนาปาป้าน บ่สามารถฮื้อตัวขึ้นสวรรค์ได้ ตายแล้วไปเป็นผีดิบอยู่ในป่าช้า บ่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ปกตัว เพราะว่าสองเขือนั้น เคยทำบาปทำกรรม เปิ้นสอนจะอี้ก่อน แล้วคนที่เขียนหนังสือวิจารณ์ธรรมมหามูลนิพพาน ก็เลยขุ่นมัวว่าเป็นธรรมโกหกแต่งเอามาเพื่อจะ เทศเอาสตางค์เข้าใส่กระเป๋า หมู่เนี้ย คือความหันบ่ถูกต้อง เวลานี้พอเข้าใจขึ้นมาแล้วเป็นกุศโลบาย ของคนที่บ่กินบ่ตาน พ่อแม่ตายไปแล้วกลัวตกทุกข์ได้ยาก ฮือหัดฮือลูกสาวทำบุญทำทาน แล้วเพศอันเป็นพ่อเป็นแม่กอง ยังไม่ได้ตานเตื้อโดยอานิสงส์ธรรมมูลนิพพานนั้น ปาฮือเศรษฐีเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผีดิบอยู่ในป่าช้า ขึ้นสวรรค์ทันทีเพราะอานิสงส์แห่งธรรม มันเป็นนัยยะเบื้องต้น เมื่อหัวที บัดใจว่า เฮาเฮียนเหมือนเฮาเฮียนหนังสือกอไก่ขอไข่ แล้วเฮียนวิทยาศาสตร์ เฮียน คณิตศาสตร์ เฮียน สรีระศาสตร์ มันใจหูกำเดียวสอนตั้งแต่ต้นมา คนหูไปฟังธรรมก็เลยเขียนธรรมวิจารณ์กัน มันเนี่ยบ่ถูกธรรมบ่ถูก เมื่อเฮาได้ฟังธรรมแล้ว เฮาจะได้เบิกบานแช่มชื่น จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส อันนี้สำหรับคนที่ ต้องการพ้นจากทุกข์ ให้มีความสุข เลื่อมใสในธรรม ได้นำมาเสนอให้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายฟังกูเจ้ากูเจ้า ไผยังบ่จำเตื้อก็ฮื้อจำเหีย หนึ่งผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟัง สองสิ่งใดได้เคยฟังแล้วบ่เข้าใจ ย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นทับนั้น บรรเทาความสงสัยเสียได้ ทำความเห็น ทำความหันให้ถูกต้อง และจิตใจ ของผู้ฟังย่อมผ่องใส อันนี้อานิสงส์ ของการฟังธรรม ได้นำเอาเรื่องราวต่างๆมาเสนอ ท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้ว วันนี้จะเอาเรื่องตุ๊ก10 ประการ มาเสนอให้พี่น้องทั้งหลาย ว่าคนเฮาเนี่ย บ่ถ้าอดโอยบ่ถ้าคางบ่ถ้าเดือด มันตึงบ่พ้นจากความทุกข์ไปได้ เกิดมาออก ท้องแม่มาก็ให้แล้ว ให้เพราะอะไรอย่าง ให้เพราะจะ มีความทุกข์ จะต้องประกอบด้วยความทุกข์ มีอย่างพ้อง มีอะอย่างพ้อง ตุ๊ลุงจะได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟัง แล้วเราจะได้ต้อนรับทุกข์เหล่านั้น มันจะเป็นเศรษฐีคนทุกข์ คนยาก เป็นหัวหน้าคนเป็นลูกน้องคนเป็นพ่อคนแม่คนเป็นลูกของคน เป็นครูบาอาจารย์ของคนเป็นนักศึกษาของคนมันตึงบ่พ้นจากความทุกข์นี้ไปได้ เปิ้นได้ แต่งไว้เขียนไว้ตุ๊ลุงจะนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ถ้าเฮาฟังแล้วมีความเข้าใจแล้วเฮาจะบ่บ่นเฮาจะบ่เดือด เพราะมันตึงบ่พ้นจากความทุกข์ไปได้ ความทุกข์ของคนตึงวันตึงวันนี้มีอยู่10 ประการด้วยกัน ถ้าจดได้ก็จดเอาเหีย จดบ่ได้ก็ฟังให้เกิดความรู้ก็ได้ฟังไปเถอะ เป็นว่าหนึ่งสภาวะทุกข์ อันนี้คือทุกข์ประจำสังขาร ทุกข์เพราะเกิด ทุกข์เพราะเฒ่าทุกข์เพราะตาย สองปกิณกทุกข์ อันนี้ก็ทุกข์จรมา ตุ๊กข์เพราะความโศกเศร้า ปริเทวะทุกขะ ความโทมนัส อุปยาสะทุกข์ อันนี้เป๋นทุกข์ตี้จรมาคนเดียวมัน ความโศก ความเศร้า ความปริเวทนาหากั๋น ใค่ได้กั๋นแล้วบ่ได้ ได้มาแล้วอยู่ตวยกั๋นบ่ม่วน อันนี้มันจรมาเมื่อลูน นิพัทธทุกข์ อันนี้เป๋นทุกข์ประจ๋ำ ทุกข์เนืองนิด ประจ๋ำ ได้แก่หนาวก็เดือดก็ตุ๊กข์ ฮ้อนก็ตุ๊กข์ หิวก็ตุ๊กข์ กระหายก็ตุ๊กข์ ใค่ขี้ใค่เยี่ยว อันนี้ก็เป๋นตุ๊กข์ประ